น้ำตัวหน่อยครับ
เดียว สวัสดีครับผมดูเอ็นผู้กองหงตมครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ก็ผ่านนะ
ผ่านเลยนะ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สามสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยผู้กองหงตมครับ
รวมแล้วทั้งหมดกี่วันครับ
สองอาทิตย์กว่าครับ
สองอาทิตย์นะผู้ว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีเพื่อไทยเล็กพวกนี้
ครับผมเราวันนี้เจอใครครับ
เพื่อไทย วันนี้เจอสมิงเดชครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหมเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ดูครับ เป็นมวยหมัดเดิน
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มีหมัดครับ
เออ แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ แล้วเราได้ชกล่าสุดกับใครมา
ชกกับยูโรครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เออวันนั้นไม่กลัวเลยเนาะเจอเขาไล่บทเราทำไง
ครับ ก็เรื่อยๆของเรา
เออ แกเอา
ครับ
วันนี้เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
อ่ะ อายุอะไหรแล้วครับ
อายุสิบหกปีครับ
คนจังหวัด
สุโขทัยครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็จะสามสิบแล้วครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
น้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมสมิงเดียนโรงเรียนราชบัณฑิตบางแก้วครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ผ่านไหมครับ
ผ่านนะน้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ภูมิมาสามโลได้ครับ
สามโลนะ แล้วเราซ้อมที่ไหนครับ
โรงเรียนราชบัณฑิตบางแก้วครับ
ซ้อมมากี่วันทั้งหมดเลย
เรามาสามอาทิตย์ได้ครับเต็มๆเลยครับ
สามอาทิตย์ได้นะคู่บังคู่ซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
มีพวกพี่องลีพวกพี่ในค่ายเนี่ยครับช่วยกันครับ
อ่าก็ช่วยกันนะ เก็บตัวมาทั้งหมดกี่วันนะ
สามสี่อาทิตย์ครับ
สามสี่อาทิตย์ได้นะ น้ำหนักนี้เราบีบเยอะไหมเนี่ย
ไม่ครับพอดีเลยครับ
แล้วเราลดกี่วันน้ำหนักนี้
ลดสองวันครับ
ก็สบายสบายๆวันนี้เจอใครครับ
ครับ เจอแบบดูเอ็นผู้กองอุ่งตมครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อ่า แล้วเป็นไงดูรูปร่างเนื้อตัวแล้ววันนี้
ก็สูงครับ
สูง เราจะวางเกมวางแผนไงดีเจอมวยสูงแบบนี้
รอดูบนเวทีกันครับ
รอดูบนเวทีนะ แต่ไม่เคยเจอแต่ดูมาแล้ว
ไม่เคยครับ ครับผม
เราไปไปมามาชนะมากี่ไฟต์แล้วนี่
ชนะมาสี่ไฟต์ติดแล้วครับ
สี่ไฟต์ติดแล้วนะที่ไหนบ้าง
ครับ ชนะที่อ้อมน้อยแล้วก็อตกที่นี่ครับ
เอาละก็ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ล่าสุดน็อกใครมานะ
ยูโรครับ
น็อกยังไงอะ
หมัดครับหมัด
เอ้ยใช่เหรอ
ครับผม
แล้ววันนี้มีไหม
มีแน่นอนครับ
เอ้ย ถ้าเกิดเขาก้มหัว ย่อตัวลงมานี่เป็นไง
มีเหมือนกันนะมีหมดเลยครับ
โอเค เอาเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเจ็ดปีเพราะวันนี้มันเกิดเลยครับ
วันไหนนะ
วันนี้ครับวันเกิดตัวเองครับครับผม
วันนี้วันเกิดด้วยโอ้โห แสดงว่าต้องการของขวัญวันเกิดเลยใช่ไหมเออ
ครับ ครับผม
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อยปล่อยห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยหมัดครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่
ยี่สิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ขอพี่น้องโรงเรียนราชวิทยาบางแก้วนะครับ พี่น้องจังหวัดชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ